มีหลายคนนะครับถามว่า ราคาเท่าไหร่และดูดน้ำได้ไวขนาดไหนครับ ไอ้สองท่อเนี้ยแต่อันเนี้ยใบพัดไม่ค่อยดีครับอาจจะดูดได้ไม่เต็มที่ เหมือนใบพัดที่เขาทำมาที่แรกครับเพราะว่ามันพับไปสองใบแล้วผมทำใบพัดเองครับสองใบแล้วแต่ใบนี้เป็นใบเดิมวันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูครับว่าจะดูดน้ำได้ขนาดไหนครับมันเป็นคร่าวๆนะครับไม่ได้เป๊ะนะครับ ผมจะใช้ครับ ถังนี้ครับสิบแปดลิตร เติมน้ำเต็มสิบแปดลิตรครับแล้วก็เทใส่ไอ้เทใส่กระมังเอาก็ได้ ว่ามันอยู่แค่ไหนแล้วก็เปิดน้ำใส่ครับถ้าเทถ้าเปิดน้ำใส่เนี่ยมันจะเทยากแต่ครั้งแรกก็เปิดน้ำใส่นี่ก่อนปุ๊บแล้วก็เทใส่กระมังพอดูแค่ไหนก็เราก็เมจิขีดไว้แล้วก็มาเทใส่ถังนี่เทใส่วงนี่ มันได้ได้ประมาณน่าจะเกือบเกือบร้อยลิตรอะนะน่าจะเกือบร้อยลิตรครับไปเดี๋ยวไปตวงน้ำกันครับว่า จะได้กี่ถังจะได้กี่ลิตร อันนี้เปิดน้ำใส่นะครับเอาแค่เต็มเด้อ อันนี้เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วเต็มแล้วก็เทใส่นู่น โอ้โห จึงเลย หนัก เมียจ๋าไปไหนวะ น้องมอยไปไหนวะ ประมาณนี้ครับ สิบแปดลิตรแต่ผมขีดไว้ก่อน ไม่ติดย่อยๆ โอเคมาเท เดี๋ยวไปหาเจ๊มอยช่วยยกหนัก จ้า เล่นตัวจริงเลย มายก อันนี้เทกัน มา ยก
เออน้ำเป็นฝาเลย
มันน้ำมันไง โคโลม กดน้ำ
เอาแรงหรือไม่แรง
เต็มที่
อ๋อสายมันไม่ถึง
อืม ไม่พี่จะตวงเลยไงไอ้นี่คือสิบแปดลิตรที่ขีดไว้เนี่ย พี่จะจับเวลาว่า
อ๋อ
น้ำในนั้นมันมีกี่ลิตรและจะดูด เสร็จภายในกี่นาทีหรือกี่วินาที อย่างเงี้ย มีคนเขาอยากรู้ว่า นาทีนึงอะดูดได้ประมาณกี่ลิตรประมาณนี้
อ๋อ เกมบ้างไหม
กินเมื่อคืนแล้ว ขี้แจกไว้เองเมื่อคืนในกินน้ำม่วง
อ๋อวิ่งทั้งคืน
สิบแปดหนึ่งอะนะ
ก็คือเอาให้เต็มเลยเหรอหรือว่าเอา
เนี่ยแค่ขีดเนี่ยพี่ประกาศไป
ไม่เอาเต็มเอาโน่นเลยไง
ใช่เต็มนู่นเลย ที่จริงมันต้องใช้กระบะปูนใหญ่ๆเลย ไม่มีกระบะปูนไง เราก็ใช้นี่แหละ
น้ำไม่แรงเลยเรื่องใจร้อน
อืมไอ้ใจร้อนอะไปปิดถึงขีดละ
ยังไม่ถึงเลยนะ
ขีดนี่นั่นแหละขีดนะ
ที่ไหนแล้วทำไมมันไหลขีดจังล่ะ
นั่นแหละ มันขีดขึ้นข้างบนมันขีดใต้น้ำไม่ได้ เลยละประมาณยี่สิบกว่าลิตรละไอ้เหี้ยเนี้ย เถียงก้นขีดด้วยนะเอ็งต้องขีดใต้น้ำดิอ่ะอ่ะอ่ะเราขีดใต้น้ำดิ พี่ขีดพี่ก็ขีดนี่ไงข้างบนอย่างนี้ข้างบนอย่างนี้เข้าใจ
อืม อ้าวดูพูดมาก ยก เขามีหูให้จับเนี่ยโอ้ไม่
หูมันตึงมันเองเลย
โอเค
สอง
เมื่อไหร่จะเต็มเนี่ย
โอ้โหใจร้อนจัง
มาถึงพี่อะเมื่อไหร่จะเต็ม
โอ้ยเองก็ล้นแล้ว
อ๋อรถไม่ตั้งนานแล้ว
อ่ะมาวางมั่งวางอาวุธ สาม
เอาไปไว้เนี่ย
อะไรนะสามแล้วไง สี่ใช่ไหม สี่ อันนี้อันที่หกใช่ปะ
อันนี้อันห้าเมื่อกี้ได้สี่
อันห้า
อันนี้ห้า อืมเทแรงกระเด็นไปสองเมตรเลยพี่ ก็ตอนนี้มันก็อะไรนะ เจ็ดถังก็ร้อยยี่สิบหกลิตร เดี๋ยวใส่อีกหน่อย เราตีไปร้อยสามสิบลิตรไปเลย อะไรอะ
อ่างซึม อ่างซึม
แตกไง
เออแตกหน่อยนึง เอาแค่เอาแค่นี้แหละตีว่า ร้อยร้อยยี่สิบลิตรแล้วกัน มันแตกมันแตก มาจากเวลา อันนี้เครื่องน้อยนะครับ มาจะหมายมาดูใกล้ๆ เห็นไหมเห็นเวลาได้ไหม หนึ่งสอง
เร่งสุดเลยปะ
สุดเลยครับ อันนี้ใบพัดไม่ค่อยดีนะ แล้วแบตก็ไม่ใช่แบตของมันด้วยครับ ถ้าแบตของมันจะเป็นแบตลิโพ อันนี้แบตมอไซค์ครับ ถึงนาทีแล้ว น่าจะประมาณสองนาทีป่ะพี่แบงค์ หัวแบตจะหมดก่อนอย่างเลย นาทีหนึ่งแล้วสองนาทีแห้งไหมเนี่ย
แห้ง
เนาะ
นี่ครึ่งกว่าแล้ววะ
ยังยังไม่ถึงนาที ใกล้ถึงนาทีแล้ว หนึ่งนาที
หนึ่ง
แต่เนี่ย แบตมันเริ่มเบาแล้วเนี่ยเนี่ยน้ำเริ่มเบาแล้ว
อ้าว
เริ่มเบาแล้วพี่
หยุดก่อน
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เอาไปต่อ
ต่อนะ
อ่า
เริ่มเบาแล้วแบตเริ่มเบาแล้ว
ไปสองนาทีแล้ว
เกือบสองนาทีแล้ว
สุดหัวสุดหัว
น้ำไหลไม่ทันครับ เบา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  โอเค
อ่ะ แห้ง
ประมาณสองนาที
สองนาที
ประมาณสองนาทีนะครับเครื่องน้อยนะ ไปดูเครื่องใหญ่ครับว่าจะกี่ทีไปเดี๋ยวตวงน้ำใส่เหมือนเดิมครับ
กี่นาที
นาทีไม่ประมาณสี่สิบวิ
เอาผมเอานาทีไง แบบสี่ขวดนะ
อ่ะตอนนี้ประชันกันแล้วครับพี่แบงค์เอาทีผมเอาสี่ ต่ำกว่าสี่สิบแล้วกัน
ยกห่างช่วย เราไม่ขี้โกงอยู่แล้ว เราคนจับ
ผมเอา
เอาผมเอามากกว่าสี่สิบไปแล้ว
อ่ะผมเอาผมว่ามันน้อยน่าน่าจะประมาณสามสิบ ต้นต้นสามสิบกลางๆ เป็นคนจับท่อเป็นคนจับเวลาด้วย โกงหรือเปล่าก็ไม่รู้
เราไม่โกงใครอยู่แล้ว
โอเค มามาดูเวลาก่อน เริ่มศูนย์นะครับ
ศูนย์นะอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จอันนี้ผมไปวัดขนาดท่อให้ดูนะครับว่าข้างในเท่าไหร่ แป๊บนะพี่ ลองดูก่อน
ไอ้ลองเข้าไปหน่อยแล้ว น่ะหน่อยแล้วอ่ะ
อืม อ่ะย่างพี่หนึ่งสองเริ่ม
ดูดิ
พี่แบงค์โกงไปแล้วหนึ่งนาที
จับไม่อยู่อ่ะ
สิบเอ็ดวิสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
โคตรแรงอ่ะ น้ำไม่ออกอ่ะ หยุดไว้
ไม่ไม่ สิบแปดวินะครับ เนี่ยเนี่ยตอนที่มันแห้งเนี่ยที่ยกมาสิบแปดวิอ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะ น้ำไม่พอดูดครับ
น้ำไม่พอดูด
น้ำไม่พอดูดครับ
ไม่ไม่เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
ประมาณเอางี้ดิพี่แบงค์มันเหลือประมาณยี่สิบลิตร ร้อยลิตรภายในประมาณไม่ถึงสิบแปดนาที
เอ้ยสิบแปดวิ
เออสิบแปดวิไม่ถึงสิบแปดวิ
โดนรถไหมนะ
ลองเรียกใหม่นะพอตอนแรกพี่แบงค์ยกจะล่วงน้ำทีนึง หมดเวลาไป
ไม่ถึงยี่สิบวิอ่ะ
ประมาณจริงๆเลยอะ ผมว่านะประมาณสิบห้าวิ
พอมันยกทิ้ง
ใช่มันยกทีนึงก็จุ่มใหม่แล้วเสียวจังหวะผมเบาด้วย ถ้าเร่งกันจริงๆประมาณร้อยลิตรสิบห้าวิ
ผมชนะ
เดี๋ยวผมไปวัดขนาดท่อให้ดูครับว่าขนาดท่อเท่าไหร่ แต่เครื่องเครื่องแดงอะไอ้เครื่องเครื่องเหลืองเครื่องน้อยอะน่าจะประมาณนาที ถ้าใบพัดดีๆนะใบพัดแบบไม่พับไม่อะไรอะไม่โดนหินอะประมาณนาทีไม่ถึงนาทีครึ่งอันนี้ก็ประมาณ ตีว่าสิบวิ กลางๆใน ร้อยลิตรเนาะสิบวิกลางๆร้อยลิตร แล้วราคาเดี๋ยวผมบอกรายละเอียดในการ การสั่งครับผมสั่งมาครับว่าประมาณเท่าไหร่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาบอกว่าไอ้นี้ มันมีแบบไหนรายละเอียดแบบไหนครับราคาแตกต่างกันยังไงครับอะไรกันใหญ่ต้องสั่งแบบไหนครับไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาทำให้ดูครับคลิปนี้ก็ อีกหน่อยนึงเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวไปวัดขนาดให้ดูครับไปไปวัดขนาดให้ดูครับอันนี้ท่อน้อยนะครับ นอกยี่สิบหกมิลครับยี่สิบหกมิลก็ประมาณนิ้วนึงนิ้วนิดๆยี่สิบหกมิลครับ ในครับดูในของท่อ ประมาณยี่สิบสองมิลครับ เดี๋ยวผมถอดใบพัดให้ดูนะ เห็นไหมใบพัดมันไม่ดีครับ เหมือนว่าองศาในการดัดที่ผมดัดอ่ะมันมันไม่ค่อยเท่ากันมันก็เลยทำให้ ดูดน้ำไม่ค่อยดี อันนี้ร้อยตีว่าร้อยยี่สิบลิตรร้อยเอ่อร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยสี่ยี่สิบลิตรภายในสองนาทีอันนี้ร้อยลิตรภายในสิบห้าวิ สิบห้าสิบหกวิ สี่สิบสองมิลครับ ประมาณนิ้วหกครับ สามสิบห้ามิลครับ สามสิบห้ามิลก็ นิ้วสี่ครับดูในนิ้วสี่ อันนี้เดี๋ยวดูใบพัด อันนี้ไม่ใช่ใบพัดทำเองครับใบพัดไม่น่าใบพัดเขาซื้อมา อ่าสองท่อครับ เดี๋ยวผมจะสั่งท่อใหญ่อีกอันนึง สั่งเอาไปสามนิ้วใช้เครื่องยนต์ครับแบบนี้ แบบนี้ในยาวครับน่า สูบน้ำวิทปลาวิทสระได้เลยต่อท่อวิทได้เลย แต่คลิปหน้าครับมาทำรายละเอียดครับว่าเรื่องราคาสเปคอะไรยังไงครับคลิปนี้ก็รีวิวตอบคำถามให้ว่า ดูดประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้ก็ประมาณนี้ครับที่ผมทำคลิปไปดูครับ นะแต่คลิปหน้าเจอครับเรื่องราคาครับ